สวัสดีแฟนๆ NEWSPLUS ทุกคนค่ะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักในประเทศไทย และในทุกๆวันนะคะ ก็มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเป็นจำนวนมาก จนทำให้อุปกรณ์ทางการแพทย์นั้นขาดแคลนและไม่เพียงพอต่อการรักษาค่ะ ที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ว่าเหล่าคนบันเทิงหลายต่อหลายคนช่วยกันบริจาคเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในนั้นก็คือซุปตาใจดี อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อค่ะ ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวได้บริจาคเครื่องให้ออกซิเจนให้แก่ สอง โรงพยาบาล เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ซึ่งพี่อั้มนะคะ ได้โพสต์ใน ไอ จี Story ระบุข้อความไว้ว่า เครื่องให้ออกซิเจนไฮโฟลว์ถึงโรงพยาบาลพุทธโสธร ฉะเชิงเทราเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ และขอส่งกำลังใจถึงทีมแพทย์พยาบาลด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งข้อความ วันนี้ได้ส่งเครื่องให้ออกซิเจนไฮโฟลว์ผ่านทีมแพทย์ โรงพยาบาลดำเนินสะดวกแล้วค่ะ ขอให้กำลังใจผู้ป่วยทุกๆคน และคุณหมอพยาบาลด้วยนะคะ ทาง NEWSPLUS ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่อั้มด้วยนะคะ